โอ้ขอบคุณครับ
ทราบว่าเป็นท่านรองปลัดนะครับ ท่านรองปลัดนะครับ
ขอขอบคุณมากครับท่านขอรายชื่อส่งขึ้นข้างบนนะครับว่าท่านที่มาคือใครนะครับเพื่อจะได้ แปลให้หรือประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบแล้วสื่อมวลชนก็จะต้องไม่ได้ถามเอางี้ดีกว่าผมให้เกียรติท่านผมจะลงไปนะครับสื่อมวลชนเป็นพยานนะครับ
เจรจากับท่าน ครับผม
ผมกับคุณนินกรจะลงไปแต่ไม่ได้บุกรุกนะครับเราจะไปเจรจาโอเค
ครับ
เราจะไปเจรจาได้ผลเป็นประการใดเราจะมาบอกพี่น้องข้างบนอีกทีหนึ่ง ครับพี่น้องปรบมือเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานสามดาว สามดาว โอ้โห ครับครับ
เดี๋ยวพี่สุชาติศรีสังกับท่านนิติกรนะครับจะไปเจรจากับท่านรองปลัดนะครับพี่น้องครับ นะครับนี่เลยครับ ข้าราชการครับต้องมีจิตสำนึกนะครับดูอย่าง ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านประกาศเลยนะครับนะครับต้องเป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนะครับ ท่านข้าราชการท่านรองปลัดข้าราชการกระทรวงแรงงานทุกท่านก็คงจะรู้นะครับว่าระบอบทักษิณนะครับโกงกินประเทศชาติปล้นประเทศชาติจนประเทศชาติเดินต่อไปไม่ได้นะครับเรียกว่า นะครับ เอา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 ไม้ไปไม้ไปตัวหนึ่งครับจินตกรจินตกรพี่สุชาติเอาไม้ไปตัวหนึ่งนะครับนะครับอ่าไม้เอาสายถึงไหมสายถึงไหม เอาสายไม่ถึงสายไม่ถึงเอาไม่เป็นไรนะครับผู้สื่อข่าวเป็นพยานอยู่นะครับสายไม่ถึงครับพี่สายไม่ถึง สายไม่ถึงสายได้แค่นี้
เคยเป็นรองประธานกรรมาธิการแรงงาน
ไม่ถึงครับพี่มัธยม เอาไม่ลอยมีไหมไม่ลอย ไม่ลอยมีแค่ครับ
ผมมาจากแยกลาดพร้าว
อ่า
มีพี่น้องจากอีสาน
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ลอยเสียบให้อยู่เอาไม่เป็นไรครับท่านรองปลัดคุณหน้าคุณตาดีครับนี่นะครับผมมาเยี่ยมท่าน อ่าสองสามรอบแล้วนะครับ อ่านี่ครับ
เป็นแกนนำหลัก
นี่ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ขอข้าราชการกระทรวงแรงงานครับเป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รักบ้านรักเมืองช่วยกันเพื่อบ้านเมืองต่อไปครับ
วันนี้มาเพียงต้องการ ทำตามภารกิจนั่นก็คือเชิญชวนข้าราชการ ให้งดทำงานร่วมกับรัฐบาลชุดนี้
ครับคือเป็นความประสงค์ประสงค์ดีนะครับที่จะมาเชิญท่านให้มารวมกับพี่น้องประชาชนนะครับ นะครับเหมือนกระทรวงสาธารณสุขที่เริ่มมาแล้ว นะครับเราพยายามที่จะบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศแล้วก็พยายามที่จะบอกกับพี่น้องข้าราชการว่า เป็นรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรมแล้วนะครับอยากจะให้ท่านมารวมกับเราหรือว่าหยุดปฏิบัติ ตามคำ